สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับแม่ใหญ่มักขออีกแล้วค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่มักขอกับพาพี่พาน้องมากินข้าวเปียกเส้นค่ะ ร้านนี้เป็นร้านในตำนานค่ะทุกคน ตั้งอยู่ในเมืองมุกดาหารของเรานี่แหละค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่มักขอกับพ่อแย่นก็มาทำธุระในตัวเมืองนะคะ ก็เลยพากันมากินข้าวเปียกเส้นฮ้อนๆตอนเช้าค่ะ ข้าวเปียกใส่ไข่แล้วก็หมูยอค่ะทุกคน ซดซิมอันน้ำซุปเบิ่งนะคะ น้ำซุปหอมแล้วก็แซ่บแฮงค่ะทุกคนค่ะ วันนี้กินอะไรง่ายๆนะคะ ทุกคน ข้าวเปียกแล้วก็มีอันเลือดไก่ค่ะพี่น้องคะ นี่อันนี้ใส่พริกผัดลงไปนะคะ ปรุงตามใจชอบค่ะ มาเด้อค่ะกินข้าวเปียกนำกันนะคะ กับแม่ใหญ่มักขอค่ะ และที่นี่นะคะขาดไม่ได้ก็คือกะหรี่ปั๊บค่ะทุกคนจะต้องเอามากินกับข้าวเปียกนะคะ เพราะว่ารสชาติมันจะได้กลมกล่อมแล้วก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องเข้ามาในเมืองกินข้าวเปียกเฮ็ดธุระแล้วก็สิกลับไปนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแม่ใหญ่มักขอกับพ่อเยียนคนโกนะคะ มาเด้อค่ะซดข้าวเปียกเส้นฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะ มากินกับแม่ใหญ่มักขอเด้อจ้าทุกคนค่ะ โอ้แซ่บคักค่ะพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะน้ำซุปเพิ่นฮ้อนตลอดเวลาเลยค่ะ ก็เลยได้คอยกินค่ะพี่น้อง และเวลากินข้าวเปียกนะคะ ขาดบ่ได้เลยก็คืออันเลือดก้อนค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเลือดไก่นะคะ ทุกคน แล้วก็มีน้ำซุปด้วยค่ะแซ่บแฮงจ้ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้นะคะจะขาดอะไรไปไม่ได้ก็คือกะหรี่ปั๊บค่ะทุกคนค่ะกินข้าวเปียกอยู่ในเมืองมุกนี่ก็จะขาดกะหรี่ปั๊บบ่ได้เด้อจ้ะเป็นกะหรี่ที่เป็นไส้วุ้นเส้นแล้วก็เห็ดหูหนูแล้วก็มีหมูสับนิดนึงค่ะทุกคนเอาลงไปในถ้วยเลยนะคะ แล้วก็ให้มันดูดน้ำซุปค่ะพี่น้องคะเคล็ดลับ แล้วก็ซดร้อนๆค่ะพี่น้องโอ้มีแฮงท้องยาวเลยค่ะพี่น้องค่ะมามาค่ะกินนำกันจ้ามื้อนี้ก็จักสิพากหยังนะคะ ตอนช่วงเช้าๆนะคะ พี่น้อง <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจนะคะเอ็มก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนำนะคะ สวัสดีค่ะ